จับตามองให้ดีฮะ Entertainment Complex ของเขาเนี่ยจะมีรูปแบบไหน และเขาเข้าใจว่า Entertainment และเขาเข้าใจว่า Entertainment Complex กับคาสิโนเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร เรามารอดูชั้นความคิดของเขานะครับ และการรวมนักลงทุนของเขานั้น จะส่งผลอะไรบ้าง แต่ผมคิดว่าเจ๊งแน่นอน คุณสุทธิชัยหยุ่นฮะก็ตั้งข้อสังเกตอย่างหนักว่าจู่ๆเรื่องของ Complex Entertainment เนี่ย นะประเทศไทยจะจัดขึ้นมานะโดยการจัดขึ้นมาครั้งนี้จะเอาผู้ที่สนใจลงทุนแห่เข้ามาพบเจอกัน โดยมีรัฐมนตรีท่องเที่ยวเนี่ยเป็นคนประสานงาน ประเด็นที่น่าสนใจคือรัฐบาลทำเพื่ออะไร
The Thai Entertainment Complex Summit จะในกรุงเทพนี่แหละครับ เขาบอกวันที่สองถึงสี่ธันวาคมนี้ แล้วก็โฆษณาใหญ่โตว่าเป็นโอกาสทอง สำหรับใครที่สนใจ ว่าตอนนี้ รัฐบาลไทยมั่นใจมาก รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาของไทยบอกว่า Entertainment Complex นั้นจะนำรายได้ เข้าประเทศถึง สาม ล้านล้านบาท บอกว่าจะเป็น World Class Event Hub จะเป็น Hub ศูนย์กลางของการจัดอีเวนต์ระดับโลก จะมีการดึง การท่องเที่ยวการลงทุน ระดับโลก ทั้งเรื่องดนตรี กีฬา อาหาร และ ไลฟ์สไตล์ คนจัดงานนี้บอกว่าการศึกษาเรื่องนี้ ได้ส่งไปที่สภาไทยแล้ว และบอกได้ว่าการทำให้คาสิโนถูกกฎหมายใน Entertainment Complex นั้น มีศักยภาพที่จะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวดันให้ รายได้การท่องเที่ยว เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหรียญ แล้วก็ยัง บอกว่าตอนนี้มา summit นี้มาประชุมสุดยอดที่กรุงเทพนี้ จะเป็นเขาเรียก first mover advantage เป็น ข้อได้เปรียบสำหรับคนที่เดินก่อน เคลื่อนที่ก่อน เคลื่อนไหวก่อน แล้วจะสร้าง connection relationship กับบรรดาเจ้าหน้าที่ข้าราชการชั้นสูงของประเทศไทย มาพบปะกับ decision makers อ่า มา เรียกว่าเชื่อมต่อ มารู้จัก กับคนที่ตัดสินนโยบายของประเทศ แล้วก็มาพบปะกับคนที่อาจจะเป็นหุ้นส่วน ลูกค้าที่จะมาเชื่อมสัมพันธ์ทำธุรกิจกันต่อ และก็จะมาดู ว่า ประเทศไทย เมื่อมี Entertainment Complex จะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างไร และก็ Network คือ ก็เรียกว่าสร้างเครือข่ายนั่นแหละ กับคนที่รับผิดชอบที่จะออกกฎหมายเกี่ยวกับคาสิโน ในอีก สิบแปด
อยากเรียนต่อเขาเรียกว่า postdoctoral ผมก็เหมือนถูกส่งไปเรียนแต่นานไปหน่อย สิบเจ็ด ปี ก็ อายุก็ เจ็ดสิบห้า แล้ว ตอนบินกลับมา เครื่องบินผมบินช้า กว่าจะถึงบ้านใช้เวลา หก เดือน ต้องไปแวะโรงพยาบาลตำรวจ ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบห้า เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะพูดเรื่อง vision หรือวิสั้นหรือวิยาวก็ไม่รู้ ก็แต่ว่าอยากจะ แชร์ให้ฟังว่า ผมลงเครื่องมาแล้วเนี่ยผมคิดยังไงผมเห็นอะไร ผมสังเกตดู คนไทยไม่ค่อยยิ้มเหมือนเดิม อาจจะเป็นเพราะว่า หนี้สินเยอะ และโอกาส ทางเศรษฐกิจมันน้อยไป ทำให้ชีวิตมันดูไม่ค่อยมีความสุข แล้วก็ไม่ค่อยยิ้ม
สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่อง Compex Entertainment ตอนนี้รัฐบาลก็เริ่มมีการเคลื่อนไหว นะฮะก็จะมีการจัด Compex Entertainment แห่งประเทศไทยขึ้นมา ที่ผ่านมากระแสข่าวก็มีการเรียกค่าตั๋ง จากนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นะครับไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงก็จ่ายค่าตั๋ง นะครับให้กับนักการเมืองไปเรียบร้อยแล้วนะครับนักธุรกิจของไทยจำนวนมากก็ทำการจ่ายค่าตั๋งเช่นกัน ประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้เขาทำอะไรนะครับเขากำลังในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองนักการเมืองบางคนเจ้าเดิม ก็พยายามจะรวบรวม นะก็เรียกที่ผ่านมามันเป็นเบี้ยหัวแตกรวบรวมจัดการดำเนินการทั้งหมดเพื่อเอารวมมาอยู่ในมืออย่างเดียวนักลงทุนไม่ได้สนใจนะฮะ ว่าใครจะเป็นทักษิณหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาไม่ได้สนใจเขาสนใจอย่างเดียว ใครมีอำนาจแต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นธงแล้วก็คือ Entertainment Complex เนี่ย มันจะเกิดขึ้นแล้ว นะครับส่วนมันจะเกิดอย่างไรอยู่ในมือของใครหุ้นส่วนจำไหมฮะ ทักษิณพูดไว้นะ Entertainment Complex เนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนคิดนะ หุ้นส่วนจำได้หรือเปล่าใครเป็นคนคิด Entertainment Complex จากเดิมคาสิโนมาเป็น Entertainment Complex ทักษิณยังคงเข้าใจนะครับว่า Entertainment Complex เป็นตึกขึ้นมาและสร้างเป็น Entertainment เป็นที่เป็นที่เป็นที่นะไปมองรูปแบบของตะวันตกเป็นหลัก นะครับคิดว่านั่นแถวเนี้ยคือ Entertainment Complex อันนี้แหละคือคาสิโนแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ มันคนละเรื่องเลย นะครับคนละเรื่องคนละเหล่าคนละหมู่คนละพวกคนละฝ่ายนะมันไม่ใช่อย่างที่เขาเข้าใจนะครับ จับตามองให้ดีฮะ Entertainment Complex ของเขาเนี่ยจะมีรูปแบบไหนและเขาเข้าใจว่า Entertainment และเขาเข้าใจว่า Entertainment Complex กับคาสิโนเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรเรามารอดูชั้นความคิดของเขานะครับและการรวมนักลงทุนของเขานั้น จะส่งผลอะไรบ้างแต่ผมคิดว่าเจ๊งแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป
Let's get started.